สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 26 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะมื้อนี้คุณแม่โคราชได้ไปติดตามตัวเลขของคุณยายฝันแม่นมาฝาก ซึ่งคุณยายฝันแม่นเนี่ยงวดที่ผ่านมาเล่าฝันได้90ว่าซั่นพี่น้อง คุณยายฝันแม่นแล้วก็บางงวดแล้วก็เข้าบางงวดแล้วก็บ่เข้าคือจังเฮาฝันนี่แหละพี่น้องคะก็มีเข้ามีหลุดแน่ธรรมดาคือจังเลขคำนวณพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คุณยายเล่าฝันแบบนี้เราก็เลยนำมาเว้าสู่ฟังแบบนี้พี่น้องคะเอาเฮามาฟังนะคะสำหรับแนวทางของคุณยายฝันแม่นในคลิปนี้คุณแม่โคราชเราสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องคะมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
รอเดี๋ยว ลืมเดี๋ยวจะตอบไม่ถูก
จ้า
ดีจ้ะลูก
ค่ะ แม่คะวันนี้มาติดตามถามข่าวแนวทางเหมือนเดิมคุณแม่มีของใครมาฝากนะคะแม่คะ
เอาของยายฝันแม่น
ได้ค่ะ
ของงวดก่อนของแกถูกไม่ได้ไปติดตามฟังเขาแต่ไม่บอกแก
จ้า
เพราะว่า คิดว่าบางทีมันไม่ค่อยจะถูกอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปฟังมาครั้งเดียวหรอกแต่ว่าไม่ได้ฟังหลายครั้งก็แกฝันอะไรบ้าง
ค่ะ
ทีนี้ไปฟังมา เขาบอกว่าแกน่ะฝันว่า แกน่ะไปไหนมาไม่รู้กลับมาบ้านเห็นเดี๋ยวเอาอันเก่าก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แกกลับมาบ้านแล้วทีนี้ ก็เลยพอดีมียายคนแก่คนหนึ่งบอกมาบอกว่า มาบอกแฟนแกน่ะแฟนแกอายุ67 ปีที่ตอนที่ตายอ่ะ
ค่ะ
ก็มาบอกแฟนแกว่านู่นแกอยาก กินก๋วยจั๊บใช่ไหมเขาเอามาขายก๋วยจั๊บเขาขายก๋วยจั๊บอย่างอร่อยเลย ยายคนแก่นั่นบอก
ค่ะ
แล้วทีนี้ ไอ้แฟนแกก็เลยบอกให้แกน่ะบอกแกเท่าไปซื้อก๋วยจั๊บให้หน่อย ทีนี้ยายฝันแม่นเลยบอกว่า โอ้ยค่อยมาให้เหนื่อยหน่อยแกว่าอย่างนี้เนาะแกเป็นเราคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แกบอกว่าค่อยให้เหนื่อย ค่อยพอไปดอกเจ้าอยากกินก็ไปเองว่ะ ทีนี้ แกก็เลยโกรธแกก็ว่าศูนย์นั่นแหละแกบอกว่าผัวแกก็ศูนย์ให้แกยังคักว่างั้น
ค่ะ ค่ะ
เลยไปซื้อเอง แกก็ผัวแกก็เลยไปซื้อเองพอไปซื้อปุ๊บ กลับมา แกบอกคอยไปให้เจ้ากินน้ำดอก เจ้าบอกไปซื้อให้คอยก็ซื้อมาถุงละ90 บาท
อืม
นั่นแหละ ทีนี้ก็แม่ก็ไม่ได้สนใจเขาหรอก
ค่ะ
เขาเลยมาซื้อบนซื้อล่าง90เขาก็เลยถูกกันเฉย
อืม ค่ะแม่
แล้วทีนี้มางวดนี้ แม่ก็เลยว่าแกฝันอะไรเนาะก็เลยถามเขา เพราะว่าแกฝันว่า แกไปไหนมาอีกก็ไม่รู้ก็เลยเห็น แฟนแกน่ะอยู่ก็นั่งอยู่กับผู้หญิงสองคน
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนแล้วแกคนหนึ่ง นั่งเหมือนกับซื้อของเลี้ยงเขากินอะไรนี่แหละอยู่ที่โต๊ะ
ค่ะ
อยู่ข้างล่างทีนี้แกก็เลยขึ้นไปบนบ้านแกก็เลยมาเรียกตะโกนเรียกแฟนแกขึ้นมา พอแฟนแกขึ้นมาบนบ้านทีนี้แกก็เลยบอกว่า มีเงินหลายสิเอาไปเลี้ยงเขาอะไง
ค่ะ
ก็เหมือนถึงเหมือนหวงหรือเปล่าเนี่ยแกบอก และทีนี้ แฟนแกก็เลยยื่นเงินให้แก
ค่ะ
แกก็เอามาดู แบงค์500ว่างั้น แบงค์500แล้วทีนี้ แกก็สูนแกก็กลัวที่ผัวแก
ค่ะ
ว่าไปยุ่งกับพวกผู้หญิงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเสียเงินให้เขาแล้วทีนี้ ไอ้ แกก็บอกว่า แกได้เงินแฟนแกให้500
ค่ะ
ถ้าแกฝันสองทีแล้วฝันเห็นแฟนแก ทีนี้เขาก็เลยมาตีกันว่า500เนี่ย
อืมงวดนี้เหรอแม่
ใช่
ค่ะ
ศูนย์มันจะยังอยู่มั้งบนนะเพราะว่าแกเรียกแฟนแกขึ้นมาข้างบนหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เรียกขึ้นมาข้างบนแล้วทีนี้ แฟนแกเลยเอาตังค์ให้แก500
ค่ะ
ใบสีม่วงอ่ะแต่ว่ามีเลข500อย่างเงี้ย
ค่ะ
500สองแกซื้อกัน00ด้วยแหละ
ค่ะ
พอดีเลขรับจับคู่เรามันก็มี00อยู่ด้วย
ใช่ค่ะแม่ใช่นี่00นี่ อันชุดบน
ใช่ นั่นแหละ
จ้ะ
แม่ว่ามันต้องเป็นบนถ้ามันจะออกนะถ้ามันจะเหมือนงวดที่ผ่านมาว่าที่มัน90น่ะ
ค่ะ
ถ้าแม่รอพรุ่งนี้แม่กลัวแม่จะลืมเดี๋ยวจะเล่าไม่ครบ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าไม่ครบอีก ความจำยิ่งถอยอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> ค่ะ
จ้ะ
จ้ะก็วันนี้ 500ตัวเดียวนะแม่เนาะ
มันก็มีแค่นี้แหละ ใช่00ตัวเดียว
ได้ค่ะ
500
ค่ะ
ลองดูมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันเขาฝันอย่างนี้งั้นเอาไปงั้นแหละ
จ้าแม่ได้ค่ะ
หรือจะเอา900ก็ได้เพราะว่า เงินใบเงินน่ะมันเป็นรัชกาลที่9แกบอก
อ๋อค่ะแม่
ก็บอกว่าแกบอกว่า ใบเงินน่ะเป็นรัชกาลที่9ไม่ใช่รัชกาลที่10
ค่ะ
แต่เอามาดูแล้วมันเป็นแบงค์500ว่างั้น
ค่ะ
มันก็ไม่แน่เพราะว่า งวดก่อนนั้นแกก็ฝันว่า ไอ้ แกเจอแฟนแก ทีนี้แกก็บอกว่าเจ้ามาก็ดีละค่อยขอหวยหน่อยนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้แกบอกว่า ให้ไม่ได้ดอกมันผิดกฎนั่นแหละมันจะตกนรกนะ
ค่ะ
ทีนี้แกบอกว่าเลยแกว่าเอาบัตรคนอื่นก็คือให้ได้ว่าไงให้ลูกให้เมียให้ผัวก็ได้ ก็เขาไม่มีบุญเขาอยากได้บุญค่อยเฮ็ดบุญมาหลายแล้วค่อยไป ต้องไปขอส่วนบุญผู้ใดดอกแฟนแกว่า
ค่ะ
เออพูดแบบภาษาอุบลนั่นเนี่ย
จ้า
ทีนี้ แกก็เลยว่า ทีนี้ก็เลยมาฝันเกี่ยวมาให้แบบให้เหมือนกับไม่ได้บอกเลขอ่ะ
ค่ะ
ให้เหมือนกับมาบอกไอ้ประเภท ให้เราคิดเอาเองเนี่ย
จ้า
เหมือนอย่างงวดก่อนที่แกบอกว่าที่จริงมาตีเอาเป็นเลขมันก็ได้คนแก่มันก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ไอ้ศูนย์ศูนย์ให้นี่ก็คือศูนย์อยู่แล้ว90อยู่แล้วถ้ามาตีนะ
จ้าใช่ จ้า
แต่ว่าไปซื้อไปจับมาถุงละ90 บาทนี่มันก็แน่นอนอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้บอกหวยเขาบอกราคาไปจับ
ค่ะ
แล้วมางวดนี้เขายื่นเงินให้500อย่างเงี้ยแต่มันเป็นแบงก์ของรัชกาลที่9ก็อาจจะเป็น900ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ ตัดเอา
ได้ค่ะแม่
ให้ FC ตัดเอา90เอ้ย90ถ้าไม่เอามันออกแล้วก็เอา09ก็ได้
ค่ะ
09 00อย่างเงี้ย
จ้ะ
50หรือ05แล้วแต่จะตัดมันเป็นเลขตัวเดียวอะ
ค่ะแม่
เลขหางเดียวน่ะตัดเอา
จ้ะ
มันอันทีมจะตอกอะไรสักอย่างแค่นี้แหละลูก
ได้คุณแม่
จ้ามีแค่นี้แหละพรุ่งนี้มันเผื่อมันจะลืม
อ่ะ จ้าขอ จ้าจ้าแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
จ้าโชคดีลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากยายฝันแม่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของคุณยายฝันแม่นนะคะเพิ่นกตีออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นเป็นแบงค์500เด้อพี่น้องคะเพิ่นฝันเห็นแบงค์500เป็นรัชกาลที่9นะคะเพิ่นก็เลยตีเป็น500 900แล้วก็00นะคะ00นี่ตัวตัดเลนนะคะแต่ว่าตัวเลขเพิ่นที่เพิ่นฝันเห็นเนี่ยคือแบงค์500แบงค์เดียวนี่แหละพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะงวดที่ผ่านมานี่ยายฝันแม่นเราก็เข้า90นะคะพี่น้องคะตัวเลขของคุณยายฝันแม่นเราเป็นความฝันเนาะพี่น้องเนาะบางงวด เพิ่นก็เข้าบางงวดเพิ่นก็บ่เข้าคือเฮานี่แหละพี่น้องบางเที่ยก็ฝันเพิ่นก็นำมาเว้าสู่ฟังนะคะ ก็บ่รู้ว่าตัวเลขสิมาตัวใดล่ะเพราะว่าเพิ่นฝันได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ให้พิจารณาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางนะคะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโอ้มื้อนี้ก็อากาศ ก็บ่ร้อนปานใดนะคะพี่น้องคะฝนตกแต่ว่ามื้อนี้ยังเป็นครึมๆอยู่บ่แน่ใจว่าฝนสิตกหรือว่าสิบ่ตกนะคะพี่น้องแต่ว่าอากาศก็ไคกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยเด้อพี่น้องแคปหน้าจอด้วยนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ พี่น้องคะ แนวทางในชุดนี้นะคะ จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นตัวเลขความฝัน ซึ่งมีสิทธิ์ที่สิมาได้หรือว่ามีสิทธิ์ที่สิมาบ่ได้เช่นเดียวกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่ง คุณยายลาวฝันแบบนี้ ลาวก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังแบบนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็สำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขจากคุณแม่โคราชนะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณยายฝันแม่นพร้อมนะคะ ที่คุณยายลาวได้นำมาเว้าความฝันสู่ฟังเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ที่นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนในเช้านี้นะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ